สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk ในวันพฤหัสที่ 26 เมษายนนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดลดลงไปเล็กน้อยนะคะ 1.50 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ปิดที่ 1,642.30 นะคะ ในช่วงแรกราคาก็ปรับลดลงไป 15 เหรียญนะคะ ก็ลดลงมาค่อนข้างแรงหลังจากที่การประชุมของเฟดเสร็จสิ้นลงไปนะคะ แต่ก็สามารถดีดตัวขึ้นมาได้เร็วนะคะ แล้วก็ปิดไปที่บริเวณ 1,642.30 ได้นะคะ เมื่อนายเบอร์นันเก้ออกมาพูดถึงว่าพร้อมจะดำเนินมาตรการเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในการประชุมเฟดเมื่อคืนนี้ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำไว้เช่นเดิมนะคะ แต่ว่า ในแนวทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าจะขึ้นในปี 2014 เนี่ย ผู้กำหนดนโยบายแต่ละคนของเฟดเนี่ยมีความเห็นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ฟื้นตัวดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วน ในตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศนะคะ ก็มียอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ลดลงมากกว่าคาดนะคะ โดยลดลงมาที่ระดับ 4.2% นะคะ ซึ่งเป็น ตัวเลขที่มากที่สุดนะคะ ตั้งแต่ เดือนมกราคมปี 52 แล้วก็ลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐก็พุ่งขึ้นมา ใกล้ๆ 4 ล้านบาร์เรลนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันก็ยังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ไม่ได้กระทบกับตัวเลขสต็อกน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ประเด็นที่จะมีผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็คือค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ ค่าเงินยูโรที่ สูงขึ้นหรือว่าแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนราคาน้ำมันที่ปรับบวกขึ้นมานะคะ แล้วก็ความกังวลในเรื่องของปัญหาหนี้ของยุโรปก็ผ่อนคลายลงไปเมื่อสเปนและเนเธอร์แลนด์ขายพันธบัตรได้นะคะ นอกจากนี้ก็มีข่าวความต้องการซื้อทองคำเพื่อการลงทุนใน Gold ETF จากอินเดียเนี่ยเพิ่มขึ้น 44% นะคะ จาก 4.23 พันล้านรูปีเป็น 60.8 พันล้านรูปีนะคะ ในช่วงเทศกาล อักคายาติทายานะคะ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นบวกนะคะ ส่วน อันนี้เป็นตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนในเดือนมีนาที่ติดลดลงไป 4.2 นะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขดาวโจนส์ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ดาวโจนส์บวกได้ 89.10 จุดนะคะ ปิดที่ 13,091 จุด ราคาน้ำมันดิบในเมกบวกขึ้นมา เป็น 104.12 นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลง SPDR ยังถือทองเท่าเดิมนะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ อันนี้เป็นภาพกราฟราคาทองคำในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย ยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้น Up Trend Line นะคะ ที่ลากจากโลของเมื่อที่ไปทำโลในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ปีที่แล้วนะคะ บริเวณ 1,520 ลากขึ้นมา ก็ยังยืนเหนือเส้น Up Trend Line เส้นนี้ได้อยู่นะคะ ก็รอการเบรกนะคะ เรามองว่าถ้าหากว่าผ่านเส้น moving average 34 สัปดาห์นะคะ บริเวณ 1,655 บริเวณนี้นะคะ 1,655 ขึ้นมาได้ ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบไฮเดิมนะคะ อย่างน้อยก็ไปที่บริเวณใกล้ๆ 1,680 นะคะ แล้วก็อาจจะไปได้ถึง 1,700 นะคะ เราก็มองว่าถ้าหากว่า ซื้อนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็อย่างน้อยก็น่าจะขึ้นไปได้ถึงบริเวณ 1,680 นะคะ แต่ถ้าจะให้เห็นความชัดเจนเนี่ยก็คือต้องผ่าน 1,655 ไปให้ได้ก่อนนะคะ สัญญาณในราย 4 ชั่วโมงก็เป็นสัญญาณซื้อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนสั้นๆเนี่ยเล่นสั้นๆ ก็อาจจะซื้อไปก่อนนะคะ แล้วก็รอดูว่าผ่าน 1655 ไหมนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะทำกำไร แล้วก็รอย่อลงมา แล้วก็กลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รอดูว่าผ่าน 1655 ไหม ถ้าหากว่าผ่านก็มีแนวโน้มจะไปต่อบริเวณ 1,680 นะคะ แล้วก็ 1,700 ได้ ส่วนการลดลงมานั้นนะคะ เรายังมองว่าบริเวณ 1,625 นะคะ ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้าง สำคัญนะคะ ก็ไม่หลุดเส้น Up Trend Line เส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการลงมาบริเวณนี้ก็เป็นจุดที่จะเข้าไป ซื้อเล่นรอบในระยะสั้นได้นะคะ สรุปแนวรับในวันของวันนี้แนวรับแรกคือบริเวณ 1,633 แล้วก็ถัดมา 1,625 นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ เราอาจจะให้ไว้ค่อนข้างไกล เพราะว่าตอนนี้มองในเชิงบวกมากขึ้นนะคะ ว่า บริเวณ 1,688 ถึง 1,700 นะคะ ในระยะสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถขึ้นไปเทสได้นะคะ เมื่อคืนนี้ลงมาทำโลที่บริเวณ 1,625 แล้วก็ยังปรับตัวขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ